เมก ผมควรทำยังไง ควรทำยังไงคุณถึงจะอภัยให้ผม ผมอยู่แบบนี้ไม่ได้นะเมก ผมอยากรู้ว่าคุณต้องการอะไรอยากให้ผมทำอะไร คุณมาที่นี่ทำไม คุณคิดว่าผมน่ากลัวใช่ไหม คุณไม่อยากเห็นหน้าผมใช่ไหมฮะ คุณไม่อยากอยู่ร่วมชายคาเดียวกับผม ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่กลับไป มันจะมีผลอะไรกับคุณหรือเปล่าล่ะ ถ้าผมตายล่ะเมฮก มันจะมีผลกับคุณไหม คุณมานี่ทำไมเมฮก
ฉันมาที่นี่ เพราะฉันไม่เหมือนคุณ ถ้าเกิดอะไรกับคุณ เพราะฉันเป็นต้นเหตุแล้วก็ ฉันคงจะไม่ให้อภัยตัวเอง แม้ว่าคุณจะต้องการ ฉันก็จะไม่ให้คุณตายหรอก ฉันจะกลับบ้าน พรุ่งนี้เช้าอาการคุณจะดีขึ้น ฝันดีค่ะ ชรยา ชรยา นี่คุณ ตัวคุณร้อนจีเลย คุณจะไม่เป็นไร เชื่อใจฉันนะ
สูตรรักล้นใจ ทุกวันเวลา 6:50 น.